แม่นางที่ข้าคิดถึงคนนั้น ข้ายังไม่รู้ว่านางชื่อแซ่อะไร แม้กระทั่ง หน้าตาของนางข้ายังดูไม่ชัดเลย
ฮะ ยังไม่เห็นหน้าตาของนางเจ้าก็หลงรักนางแล้วเหรอ
เออคือเออ เอ้ยโถ่เอ้ย ข้าไม่รู้จะพูดยังไงดีอะ ข้าเออข้าเคยอยู่กับนางจริงๆนะแต่ว่าแต่ว่า ทุกครั้งที่เราพบกันก็เป็นห้องที่มืดแปดด้าน ข้า
อืมอืม
ข้าเคยสงสัยว่านั่นเป็นความฝันหรือเปล่าแต่ว่าข้าก็รู้สึกได้ว่านางคนนี้คงอยู่จริง เออคือเออ อยู่ในฝันน่ะ นางเรียกเขาว่าเมิ่งหลางข้าก็เรียกนางว่าเมิ่งกู
ถ้าหากว่าไม่ใช่ความฝันสักวันหนึ่งพวกเจ้าต้องพบกันอีกครั้งแน่นอน
จริงเหรอ
อืม
แต่ข้ากลัวว่าแม่เฒ่าตายไปแล้ว ข้าอาจจะ อาจจะไม่มีโอกาส ได้รู้จักกับตัวจริงของเมิ่งกูแล้ว
ถ้าพวกเจ้ามีวาสนาต่อกันต้องได้พบกันอีกแน่นอน ข้าสงสารน้องหวานข้า ถึงแม้ข้ารู้ว่าจะไปตามนางได้ที่ไหน แต่ว่าข้าก็ไม่กล้าไปแล้ว ไม่รู้ว่าตอนนี้น้องหวานจะคิดถึงข้าอยู่หรือเปล่า ข้าพูดอะไรเนี่ย ข้ากับน้องหวานเป็นพี่น้องแท้ๆข้าคิดถึงนางไม่ได้แล้ว เออข้าต้องลืมนางและนางต้องลืมข้าด้วย
โอ้ยเอาละเอาละคุณชายต้วนอย่าคิดมากอีกเลยนะ วันนี้เราสองคนต้องลืมความทุกข์ให้หมดเรามาดื่มกันให้สะใจไปเลยไม่เมาไม่เลิก
อืม
ดื่ม มา
เดี๋ยวก็ต่อ
มา
<laughs>